ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้เนาะลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางฮานอย VIP นะครับงวดประจำวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกแปดนะครับ งวด วันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ สายวิ่งสายรูดก็ยังโชคดีเหมือนเดิมเนาะรอบนี้ก็ได้มา ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ล่างเนี่ยนะครับ มาสองตัวนะครับมาหนึ่งกับสามเนาะ แล้วก็บนเนี่ยเก้ามาเนาะ ก็ถือว่าได้ไปทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะส่วนชุดสองตัวที่ลุงตั่นวางไว้ให้ก็ ลุงตั่นวางหนึ่งสามไว้นะครับปรากฏว่า มาเข้าล่างสามหนึ่งเนาะ ก็ถือว่าได้ทั้ง กลุ่มตัวเลขตัววิ่งตัวรูดแล้วก็ได้ชุดสองตัวไปด้วยเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกแปดนะครับ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดู
แนวทางฮานอย VIP นะครับ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกแปดนะครับ ในการวิเคราะห์สูตรให้กับ พี่น้องได้รับชมในวันนี้เนาะลุงตั่นก็ ยังใช้ ตารางวางตัวเลขนะครับเหมือนกับหลายๆงวดที่ผ่านมาเนาะรวมถึงการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์ก็เหมือนกันนะครับยังไม่มีการ เปลี่ยนแปลงนะครับหลักการ เป็นไปอย่างอื่นเนาะก็ยังใช้ รูปแบบเดิมอยู่นะครับเนื่องจากว่า ตัวเลขที่วิเคราะห์ได้ในแต่ละงวดนะก็ถือว่ายังเดิน ตามปกติเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ เข้า ชุดสองตัวที่ลุงวางไว้ด้วยนะครับ งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับสามตัวบนนอย VIP ก็คือ อ่าเก้าห้าเก้านะครับ อ่าแล้วก็ สองตัวล่างก็จะเป็นสามหนึ่งนะครับ อ่าตัวที่มาเนี่ยจะเป็น อ่า ล่างเนี่ยนะครับ ล่างเนี่ยมา มาหนึ่งมาสามนะครับ มาทั้งสองตัวเนาะ อ่าก็ ส่วน บนเนาะเก้ามาเนาะมาที่ตำแหน่งหลักหน่วยแล้วก็ หลักร้อยนะครับ สายวิ่งสายรูดก็ โชคดีเหมือนเดิมนะครับได้ทั้งบนทั้งล่างไปเนาะ ส่วน ชุดสองตัวที่ลุงวางไว้ให้เนาะก็ไปตรงกับ ตำแหน่งล่างนะครับ ลุงตันวางหนึ่งสามไว้เนาะ ก็มาเข้าสามหนึ่งเนาะก็งวดนี้ก็ได้สองตัวไปด้วยนะครับ ก็ถือว่าได้ทั้ง ตัววิ่งตัวรูดแล้วก็ชุดสองตัวนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่สิบเจ็ดกุมภาเนาะหลังจากที่ลุงตันได้ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะนำมาลงในตารางนะครับ <coughs> ตัวเด่นตรงกลางเนาะงวดนี้นะครับลุงตันให้ ให้แปดนะครับ นะเป็นตัวเด่นตรงกลางนะครับ ส่วนผลลัพธ์นะครับผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้นะครับแถวที่หนึ่งนะครับคือแถวข้างบนเนาะ วิเคราะห์ได้สี่นะครับ แล้วก็แถว ที่สองแถวข้างล่างเนาะวิเคราะห์ได้ เจ็ด นะครับ ต่อไปก็จะเอาไป บวกลบหนึ่งนะครับเพื่อจะลงในตารางเนาะซ้ายขวานะครับ สี่นะครับฝั่งนี้เป็นห้าเนาะ ฝั่งนี้เป็นสามนะครับอ่าแล้วก็เจ็ด เจ็ดแล้วก็แปดเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นหกนะครับแล้วก็จะ ประมาณนี้นะครับสลับผลลัพธ์ในงวดนี้เนาะ ทีนี้มาดูชุดเด่นนะครับชุดเด่นประจำงวดวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ ก็จะมีสี่ มีเจ็ด แล้วก็แปดนะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวเนาะก็จะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ ก็จะมีหกสาม หกสี่ หกห้าเนาะ ต่อมา เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า อ่าแล้วก็ แปดสาม แปดสี่ แปดห้านะครับ นี่ก็เป็น ชุดสองตัวเนาะที่ วิเคราะห์ได้จาก ผลลัพธ์ในตารางเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็น <coughs> สายวิ่งสายรูดเนาะก็เหมือนเดิมนะครับพิจารณาตัวเลข ในตารางนะครับนะทั้งสองแถวนี้ได้นะครับ เนื่องจากว่าตาม สถิติที่ผ่านมาเนาะถือว่า ในรอบสามสิบกว่างวดแล้วเนาะ ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับเข้ามาโดยตลอดเนาะก็ เป็นตัวเลขที่น่าสนใจเนาะที่จะสามารถนำไปลุ้นเป็น ตัววิ่งตัวรูดได้เลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์นะครับและกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับจุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะลุงตั่นก็ ยัง ใช้รูปแบบนะครับหรือว่าวิธีการ ในการวิเคราะห์ กลุ่มตัวเลขให้กับพี่น้องได้รับชมเนี่ยเหมือนกับหลายๆงวดที่ผ่านมาเนาะเนื่องจากว่า สูตรที่ให้ไปเนี่ยนะครับถือว่ายังเดิน ตามปกตินะครับ ติดต่อกันมาแล้ว สามสิบกว่างวดแล้วนะครับ ในเรื่องของ กลุ่มตัวเลขในตารางเนาะ ท่านที่นำไป เป็นตัววิ่งตัวรูดเนี่ยก็คงทราบดีเนาะอาจจะโชคดีกันมา ทุกงวดเลยนะครับ ชุดสองตัวอาจจะ หลุดไปบ้างเนาะเนื่องจากว่าการดึงตัวเลขมาวางเนี่ยอาจจะ ไม่ตรงตำแหน่งเนาะหรือว่าตัวเลขที่มาเนี่ยไม่ได้มาด้วยกันนะครับก็ถือว่า สูตรยังเดินต่อนะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ